ปกติคันนี้เดิมๆอาการมันจะเป็นประมาณไหน
มันเด้งนะ
เด้งโยน
ที่อยากได้คืออยากได้ นิ่มเลยเอาแบบที่มันเก็บรอยต่อถนนเงียบๆนิ่ง
พี่นั่งเบอร์10แล้วรู้สึกว่าเป็นไงบ้างพี่
ๆรู้สึกว่าจะแข็ง
ตึงไปใช่ไหมโอเค
ตึงนะตึง รู้สึกเลยว่าแข็งปรับอ่อนไว้ก่อนแล้วกัน
ปรับอ่อนไปเลยเดี๋ยวพี่เลี้ยวเข้าไปตรงนี้หน่อยเดี๋ยวผมจะปรับให้เลย
เดี๋ยวอันนี้ อ่ะ แต่นิ่มเลยนะเนี่ยต่างจากเมื่อกี้เยอะเลยเนี่ยต้องการความนิ่มอย่างเงี้ย
ตัวโช้คด้านหน้านะครับปรับ 16 ระดับด้านหน้านะครับเปิดฝากระโปรงนะครับแล้วก็จะมีฝาปิดสีดำๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็เจอหัวปรับของ Tein ของเขานะครับเป็นตุ่มเล็กๆนะครับก็สามารถที่จะปรับคลิกได้เลยนะครับนับเบอร์ได้เลยนะครับในการปรับเนี่ยผมก็จะบอกลูกค้านะครับหลังการติดตั้งอีกทีหนึ่งนะครับว่าปรับอย่างไรแบบไหนยังไงนะครับผมตัวโช้คก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคู่หน้า นะครับผมคู่หน้าของ HRV ปี 2022 นะครับด้านหลังเป็นโช้คเดียวๆมาแบบนี้นะครับมาพร้อมปลอกยางกันฝุ่นนะครับแล้วก็มีลูกยางกันกระแทกอยู่ด้านในเราไม่ต้องไปซื้อใหม่ปรับนุ่มปรับหนึบได้นะครับผมมีฝาปิดเหมือนกันนะครับปรับได้ 16 ระดับทั้งหน้าและหลังนะครับผมก็ปรับง่ายๆครับสำหรับตัวโช้คตัวนี้นะครับผมด้านหน้าเปิดฝากระโปรงปรับได้เลยส่วนด้านหลังนะครับก็เปิดฝากระโปรงข้างหลัง นะครับ พอเปิดฝากระโปรงปุ๊บมันจะมีฝาปิดตรงนี้นะครับผมแล้วก็แกะฝาปิดออกมาแล้วก็จะเจอหัวปรับอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ปรับง่ายๆครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับผมไม่มีอะไรที่ยุ่งยากโอเคก็เดี๋ยวเราจะติดตั้งนะครับชุดนี้นะครับ Tein Enduraproplus นะครับใส่ในรถ Honda นะครับ HRV ปี 2022 คันนี้นะผมก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่า feeling ที่ได้จะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะปรับอยู่ที่เบอร์ไหนและลูกค้าจะชื่นชอบมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวติดตามชมครับผม ปกติคันนี้เดิมๆอาการมันจะเป็นประมาณไหน
มันเด้งนะ
เด้งโยน
เออใช่
เด้งโยนเด้งแบบดึงๆใช่ไหม
ใช่แต่ ดึง
โอเค
แต่ว่าเวลาเข้าโค้งเข้าอะไรไม่ค่อยโยนนะ
ไม่ค่อยโยนใช่ไหม
มีไม่ค่อยโยนแล้วตอนหลังมีช่วงหลังนี่แหละที่เวลาลงสะพานแล้วยวบ
ยวบ
เพราะว่ามันคง หมดสภาพ
เริ่มเสื่อมนะน้ำมันเริ่มเสื่อมสภาพ
นะฮะ แต่ไม่ได้ขับเร็วครับวิ่งร้อยเดียวอะไรเงี้ยที่อยากได้คืออยากได้ นิ่มเลยเพราะว่าไม่ได้ขับเร็วอยู่แล้ว
ครับเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวตั้งศูนย์เสร็จแล้วพี่ลองขับดู
เอาแบบที่มันเก็บรอยต่อถนนเงียบๆนิ่ง
แต่ถามว่ามันนุ่มแล้วมันดีไหมคือไม่ใช่แบบนุ่มแล้วมันดีไปซะทุกคันนะพี่
ๆนะฮะ
คือนุ่มแล้วเนี่ยมันต้องแลกกับความโยนความย้วย
แลกกับ โยนก็ได้เราไม่ได้ขับเร็ว ยอมเอานุ่มนุ่มเอาค่อนข้างนุ่มไว้ก่อน
ค่อนข้างนุ่มไว้ก่อนใช่ไหม
ถ้ามันย้วยจนไม่ไหวจริงๆค่อยปรับขึ้นอย่างนี้ดีกว่า
แต่พี่นั่งเบอร์10แล้วรู้สึกว่าเป็นไงบ้างพี่
รู้สึกว่าจะแข็ง
ตึงไปใช่ไหมโอเค
ตึงนะตึง
โอเคได้เดี๋ยวผมจัดการเดี๋ยวตั้งศูนย์ก่อน
รู้สึกเลยว่าแข็ง
ตึงเหรอ
แข็งแข็งกว่าเดิมอีกนะเนี่ย อันนี้แบบยังสปอร์ตอยู่ใช่ไหมวิ่งเร็วได้ใช่ไหม
ขับเร็วได้ครับพี่
ลงแบบไม่ต้องเบรกเลยนะ
ใช่พี่
เออมันก็ไม่อยู่
มันไม่โยนพี่แต่ว่าคือแรกๆเนี่ยมันเป็นโช้คใหม่อะเนาะ
อ่า อ่าฮะ
มันจะมีความหนึบความแน่นหน่อย
อ่าฮะ
แรกๆเนี่ยใส่อ่ะมันจะต้องมีการ run-in สักระยะหนึ่งประมาณสัก 2,000 โล
อ่า
3,000 โล
ถึงจะเข้าที่
มันจะตึงหน่อย
อ่า
มันจะตึงมันจะแน่นหน่อยแต่เมื่อขับไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีความนุ่มนวลลงนะครับหรือถ้าเกิดว่าเฮ้ยพี่บอกว่าเฮ้ยพี่ว่ามันก็ตึงไปนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ
อ่า
ปรับอ่อนไปเลย
เอาปรับอ่อนไว้ก่อนแล้วกัน
ปรับอ่อนไปเลยอ่ะเดี๋ยวพี่เลี้ยวเข้าไปตรงนี้หน่อยเดี๋ยวผมจะปรับให้เลย
เดี๋ยวอันนี้ อ่า อันนี้คือเบอร์
หน้าเบอร์4หลังเบอร์2
2จาก16
ตอนที่ขับมาเลยพี่เป็นเบอร์6
เบอร์6
ใช่ครับแต่ปกติผมเคยปรับต่ำสุดอยู่ประมาณเบอร์6
อันนี้คือ
อันนี้ต่ำนี้เยอะที่สุดเลยพี่
รถคนแก่
<laughs>
<laughs> ถ้าเกิดผมต้องการจะให้แข็งอาจจะหมุนขวาด้วยตัวเอง
ได้
สองคลิกก็ได้ใช่ไหม
ก็ได้ครับถ้าพี่จำเบอร์ได้แต่ถ้าจำไม่ได้ลืมเอาใหม่เลย
แล้วก็ นับเริ่มต้นใหม่
ขวาสุด หมุนน็อตเข้าอ่ะพี่ให้สุด
อ่าฮะ
พอสุดปุ๊บอันนั้นคือเบอร์16
อันนี้คือพูดง่ายๆไม่มีนุ่มกว่านี้แล้วพูดง่ายๆนะ
ครับก็ยกเว้น อาจจะเป็นการลดลมยางช่วยอีกหน่อยหนึ่งใช่หรือไม่งั้นก็อาจจะต้อง
อ่าฮะ
run-in สักพักหนึ่งสักระยะหนึ่ง
อ่าฮะ ถ้ามันนุ่มไปก็หมุนเข้า
ก็หมุนใช่ครับ
สักสองแก๊ก
ใช่ครับคือเมื่อเราปรับโช้คน้อยๆไว้อะคือมันจะแบบมันจะยวบๆหน่อย
แต่ไม่ใช่แบบเราวิ่งแล้วย้วยไปย้วยมาเหมือนกันไม่งั้นก็ไม่ไหว
ครับครับเดี๋ยวลองดูว่ามันจะมีอาการนั้นไหมเพราะว่ายิ่งปรับโช้คน้อยๆปุ๊บอะความเหนื่อยมันก็น้อยลงไงพี่อืม
ฮะ อ่า อ่าฮะแต่นิ่มเลยนะเนี่ย
อืม
ต่างจากเมื่อกี้เยอะเลย
อืมอืม
เนี่ยต้องการความนิ่มอย่างเงี้ย นี่รู้สึกว่าข้างหน้าแข็งกว่าข้างหลัง
ใช่ถูกต้องถูกต้องข้างหน้าตอนนี้
ข้างหลังปรับอ่อนกว่า
อ่อนใช่ถูกต้องครับ
แต่ข้างหน้ามันมีเครื่องอยู่มันควรจะแข็งไว้ใช่ไหม
ใช่แน่นอนครับผมก็อยากให้มันแข็งกว่าหน่อย
แต่ด้วยการขับขี่ผมไม่ได้ขับเร็วคงไม่ค่อยมีปัญหาส่วนมากจะมีปัญหากับไอ้ลูกระนาดตามถนนนี่
อืม อ๋อ
คือเราอยากให้มันนิ่ม
อืมอืม
อ่า
โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ HRV 2022 คันนี้นะครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนโช้คอัพใหม่ทั้งหมด 4 ต้น หน้าหลังนะครับใช้เป็นตัว Tein Enduraproplus ปรับ 16 ระดับ ทั้งหน้าและหลังเลยเปลี่ยนพร้อม พวกอุปกรณ์ส่วนควบนะครับคันนี้ก็มีการเปลี่ยนเบ้าหัวโช้คตัวล่างนะครับแล้วก็แหวนหัวโช้คแล้วก็ยางกันกระแทกนะครับผมนอกนั้นก็ยังคงใช้งานปกติอยู่นะครับผมก็ไปลองมาแล้วในเรื่องของ feeling ตัวโช้คนะครับก็โช้คตัวนี้ได้ความหนึบความแน่นนะครับผมเวลาเรามีการใช้ความเร็วโดดจ้ำคอสะพานรถนิ่งขึ้นรถมีความกระชับขึ้นตอนแรกก็ปรับอยู่มาสักเบอร์8พี่เจ้าของรถเขาบอกว่าเฮ้ยมันยังตึงไปสำหรับเขานะครับผมขอนุ่มๆเลยได้ไหมนะครับก็จัดให้ครับผมก็ข้างหน้าปรับอยู่ประมาณเบอร์4ข้างหลังปรับเบอร์2นะครับก็พี่ก็บอกว่าเอ้ยนี่แหละเบอร์นี้แหละ นุ่มนวลแล้วก็นั่งสบายมากนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้ feeling ให้ตอบโจทย์ตรงตามใจนะครับผมก็แนะนำนะครับถ้าจะเล่นโช้ค Tein แนะนำให้เล่นตัว Endura Pro Plus ปรับ 16 ระดับ เพราะว่ามันสามารถปรับนุ่มปรับหนึบได้นะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ อยากเปลี่ยนชุดโช้คอัพใหม่นะผมเป็นรถเก๋งรถกระบะ PPV SUV ผมมีให้เลือกนะครับผมก็สามารถโทรมาปรึกษาผมได้นะครับผมร้านผม JEK Suspension นะครับอยู่พุทธมณฑลสาย1ถนนบางแวกจรัญ13 เบอร์โทรนะครับ 099-350-5524 สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับ